วันนี้พี่ก็จะมาจัดกิจกรรม The Strongest MOBA โดยพี่จะสุ่มน้องๆใน Discord มาด้วยกัน 14 คน แล้วแบ่งออกเป็น 2 ฝั่งเพื่อไปทำการตีป้อมนั่นเอง ฝั่งไหนป้อมแตกก่อนก็เป็นฝ่ายแพ้ไป เรามาดูกันว่าจะสนุกขนาดไหน ก่อนจะไปดูอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของพี่ไลด้วย คลิปวิดีโอนี้สนับสนุนโดย First Choice Robux Shop ร้านขาย Robux ราคาโคตรคุ้ม พร้อมทั้งรับกด game pass และไอเทมต่างๆ ภายในเกม ไม่ว่าจะเป็น Blox Fruits King Legacy Shindo Life Anime Fighter และ map ดังๆ ต่างๆ อีกมากมาย ถ้าน้องๆสนใจ ลิงก์อยู่ใต้คลิปไปใช้บริการกันได้เลย
อ่ะกิจกรรมนี้ก็คือกิจกรรม The Strongest MOBA ครับผมThe Strongest MOBA เป็นกิจกรรมที่เราจะต้องตั้งทีมแล้วก็เข้าไปตีป้อมกันครับผม โดยจะแบ่งเป็น 2 ฝ่ายนะครับ โดยพี่จะแบ่งเป็น 2 ฝ่ายนะ ฝ่ายละ 7 คนน่าจะครบ 7 คนนะมาทีนี้คนแรกนะผมนับมา นับ 1 นับ 2 มา นับ 1ไอ้นี่นับ 2 นับ 1 นับร้อยนับร้อยโดนเตะครับผม เกือบโดนไอ้มึงต้องนับหนึ่งไอ้ตัวนี้นับหนึ่ง นับหนึ่งนับสองนับหนึ่งอ่ะใครที่นับหนึ่งไปฝั่งซ้ายมือพี่นะครับผมนับหนึ่งไปฝั่งซ้ายมือพี่ นับหนึ่งมาฝั่งนี้ซ้ายมือหนึ่งมาฝั่งนี้สองไปฝั่งนู้น หนึ่งสอง สามสี่ห้าหกเจ็ดอันนี้คือนับหนึ่งนะ7 คนครบ โอเคฝั่งละ7 คน ทีนี้เปลี่ยนตัวมาครับผมเลือกตัวที่ตัวเองคิดว่าถนัดสุดนะครับผม เลือกมาเลือกมา ทีนี้พี่จะพาวาร์ปไป map นะครับผม เห็นอะไรไหมข้างบนอ่ะเห็นอะไรเปล่า เห็นอะไรเปล่า เห็นอะไรบ้างข้างบนอ่ะ เดี๋ยวพี่จะพาขึ้นไปดู ป้าเขาให้ โอ้ มาทีนี้ ป้าเขาให้ มาหมดนะมันน่าจะมาหมดนะใช่ไหมเอาแยกกันแยกกันคนที่อยู่ฝั่งหนึ่งมานี่ ฝั่งหนึ่งมาทางนี้ หนึ่งมานี่สองไปฝั่งนู้น สองไปฝั่งนู้นสองไปฝั่งนู้น ถ้าจะตายเกิดไหนครับมันจะเกิดอยู่ข้างแมปครับจุดเกิดจะอยู่ข้างแมปนะ จุดเกิดจะอยู่ข้างแมปนี่จุดเกิดจะอยู่ตรงนี้ นะครับอยู่ตรงนี้กับอยู่ตรงนู้นสองฝั่ง โอเคครบแล้วครับผมครบแล้วครบแล้ว กติกาก็คือทำลายป้อมอีกฝั่งได้ก็คือ ชนะไปนะครับผมพร้อมครับผมเริ่มได้ครับ เริ่มได้ครับจัดไปครับผม มาแล้วมาแล้วครับผมไม่มีใครเฝ้าป้อมเลยสัตว์ <laughs> มาดิเอ้ยเปิดยำกำมอมงอนนะผมยังวันนี้ยังไง อยู่เหมือนฝั่งที่เฮ้ยมีการอ้อมกันเกิดขึ้นครับผมเฮ้ยมีใครกันป้อมจริงเหรอ เฮ้ย เอาไม่มีใครกันป้อมจริงเหรอ ยังไงครับผม จังหวะนี้ แตกเรียบร้อยหมายเลข2เป็นฝั่งชนะครับผม หมายเลข2ฝั่งชนะครับถ้ามันแตกง่ายไหมนี่กูดีไซน์ซะดิบดีเลยนะเนี่ยมันวิ่งเข้ามาฟัน skill แตกเลยง่ายเกินว่ะ ทำไมมันง่ายจังอะน้อง มันต้องแบ่งกันดีๆว่าใครจะเป็น carry ใครจะเป็น def เว้ยป้อมมันน้อยไป สัก2-3ป้อมว่ะ นี่ไปไง เฮียป้อม2อันไปเลยเอาวางไว้ข้างบนนะ นี่เป็นไง <laughs> เอาอยากได้จะจัดให้ อ่ะ เอามา ตียังไงเหรอตียังไงเหรอนี่ไงทำไมเองขึ้นมาข้างบนได้ล่ะ ถ้าเองขึ้นมาข้างบนได้เองก็ตีได้ นึกออกไหมมันก็ขึ้นมาได้ มันต้องมีคนเล่นกาโร่เอาไว้จับไอ้พวกที่จะเข้ามาในป้อมอ่ะ นึกออกไหม ถ้าใครเล่นกาโร่ตึงๆเนี่ยเอาไว้กันป้อม อ่ะมาพอแล้ว วางแผนกันให้ดีๆว่าใครจะเป็นคนบุกว่าใครจะเป็นคนกันนะครับผม โอเคพอแล้วมาไอ้เหี้ยมีตามแผนด้วย <laughs> มึงวางแผนแล้วเหรอฮะ มึงวางแผนอะไรกัน เอาโอเคครับผมเริ่มได้ครับ เริ่มได้มา เอาเฮ้ยมา2คนมาฝั่งนี้บุกมา2อุ้ยบุก3นะบุก3นะเอาเจอกันแล้วครับผม เจอกันที่ปากทางเจอกันที่ปากทางเอาว่าไง น้องยูใกล้เข้าถึงป้อมแล้วครับผมอยู่ใกล้ยูโดนดูดก่อนเอ็มอย่างนี้ยังไงครับผม slow motion ทุบไปหนึ่งดอกอุ้ย บินขึ้นมา แล้วยังไงบินขึ้นมาแล้วก็ทำลายป้อมแบบ easy โอ้โหทำลายสองฝั่งพร้อมกันเลยครับผมจังหวะนี้ เรียบร้อยไปเลยครับผม นับ1นับ2เป็นฝ่ายชนะอีกแล้วอ่ะเชี่ย อะไรวะฮะทำไมมันง่ายจังอะน้องกูถามหน่อยสิทำไมมันง่ายจัง อ่ะ เอาสัก4ป้อมนี่ดูดิมันจะพังไง อ่ะ เชี่ย4ป้อมเลยวะ เอาไหมโอเค พร้อม เปิด ulti ไม่ได้ครับ เปิด ulti ไม่ได้เพราะว่า ulti ทีเดียวป้อมมันหายเลยมา ฝั่งนี้มาทางขวาครับผม มีเจอดักครับแต่ว่ายิงสวนไป ฝั่งนับหนึ่งนับหนึ่งมาถึงแล้วครับผมจังหวะนี้ นับหนึ่งว่าไง เฮ้ยไอยูมันเข้ามาแล้ว โอ้โหโดนโถมแล้วครับผมโดนโถมแล้วจังหวะนี้ยังไง ป้อมมี4อันนะผมแตกไปแล้ว1อันแตกไปอีก2อันแตกไปอีก3อันแล้วก็ แตกไปอันสุดท้าย อ้าวทำไมฝั่งนี้มันอ่อนแอจังวะ ฮะ โอ้โหฝั่งนั้นยังไม่ได้ทำอะไรเลยครับ แตกหมดแล้วครับผม โอ้โหนี่ยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับป้อมยังขาวสะอาดอยู่เลยครับผม ดูดิ เฮ้ยเอางี้เปล่าเอาแบบ ห้ามเกิดเปล่าห้ามเกิดเอาแบบห้ามเกิดเปล่านะห้ามเกิด เดี๋ยวพี่ใส่ damage ให้แรงๆเลยเอาแบบใส่ damage แรงๆนะ ก็คือโดน damage ก็คือแตกอะ ยังไงก็แตกอะก็คือใครโดนก่อนคนนั้นแตกเลยพร้อมยังพร้อมยังเร็วประจำที่ประจำที่ finisher only มึงเจอแน่มึงเจอ finisher only แน่ โดน skill เดียวแตกนะพี่บอกให้ห้าม respawn ห้ามเกิดนะครับผม โอเคโอเคประจำที่ประจำที่ตายแล้วเกิดไม่ได้นะโอเคเริ่มได้ เริ่มได้เฮียมีแผนอีกแล้ว <laughs> มึงวิ่งมามึงโดนแน่ เอามันมาอีกแล้วมันมาฝั่งเดิมเลย โอ้โหพวกเอง เฮียปล่อยป้อมว่างเลยว่ะ โอ้โหมึงปล่อยป้อมว่างอย่างนี้เลยโอ้โห กูอย่างชอบเลยมึงแผนอะไรวะเนี่ยมึงไม่มีแผนเลยเหรอ เชี่ยแตกหมดแล้วเนี่ย แตกหมดแล้วเนี่ย เรียบร้อยเรียบร้อยไปเลยครับผม แตกหมดครับผมนับ2ชนะอีกแล้วกูเห็นมันบุกฝั่งนี้ตลอดเลยไม่มีใครมาดักเลยว่ะ เนี่ยมันมาจากฝั่งเนี้ยพวกมึงยิง skill ใส่มันก็แตกแล้วเนี่ย แต่มันไม่มาเลยไอ้พวกนี้มันดันกลางตลอดเลย โอ้โหแผนดีจัดอะกูจะบอกให้
โอเคครับผมก็จบกันเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมสำหรับกิจกรรม The Strongest MOBA นั่นเองนะครับผม ถ้าน้องชอบวิดีโอนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของพี่ร้ายด้วย เจอกันใหม่ EP หน้า